ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางครับและก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการนำเหรียญกระสาบนะครับมา หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ เหรียญ ชนิดละห้าบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆครับเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่ามี ทางกรมกษาปณ์นะครับได้เรียกเก็บคืน เหรียญกษาปณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับไปเป็นจำนวนมากแล้วเพื่อ จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ <coughs> ออกมาเพื่อใช้ในระบบหมุนเวียน ของประเทศไทยเราต่อไปนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับแสงเทียนก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ทางช่องแสงเทียนนำทางครับเพื่อที่ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราก็มาเริ่มกันที่เหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับเลขสวยนะครับเลข สี่สองตัวนะครับ สภาพของเหรียญนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญชนิดละห้าบาทนะครับรุ่นหนานะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือรายละเอียดของเหรียญนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับทั้ง ตัวหนังสือนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีกี่ปีครับ ลักษณะค่อนข้างจะสวยครับแล้วก็ดูชัดเจนมากกว่าเหรียญที่เป็นรุ่นชนิดบางนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับส่วนชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะ เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านนะครับ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า ทางแสงเทียนเองนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เริ่มที่คิดจะเริ่มสะสมนะครับ จึงอยากจะแนะนำเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะไว้ก่อนครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ เราก็สามารถพบเจอเหรียญแบบนี้นะครับในตามสถานที่ทั่วไปนะครับ จุดเริ่มต้นของการเก็บสะสมเหรียญก็คือการ เก็บออมเงินออมนะครับ ยิ่ง เราเก็บ มากเท่าไหร่ออมมากเท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่งมีเงินมากแค่นั้นนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ ห้า บาทปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ สภาพของเหรียญก็ อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ก็ มีเอกลักษณ์ของเขาเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทรุ่นนะครับ ตัวหนังสือนะครับ รูปเป้านะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ดูขนาด รอยกระเบื้องนะครับ ลวดลายของกระเบื้องก็ยังมีครบนะครับ ค่อนข้างจะสวยงาม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญ กระสาบครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน หกร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับ อยู่ระหว่าง ก้ำกึ่งกันนะครับ ระหว่างมากกับระหว่างน้อยครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินเหรียญเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ อยู่ที่เหรียญละ แปดสิบ บาทนะครับ ซึ่ง ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ก็คือเหรียญอาจจะมี เหรียญเนื้อเกินนะครับ หรือว่าเหรียญที่มีการ ผิดพลาดนะครับ จากการผลิตครับซึ่งราคานั้นค่อนข้างจะสูงครับและก็กำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ มีเท่าไหร่เขารับกันไม่อั้นนะครับสำหรับ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับขึ้นอยู่กับว่า ลักษณะพิเศษนั้นจะโดดเด่นสวยงามยังไงนะครับ ไม่จำกัดนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้อง เป็นเหรียญที่หายากนะครับ เหรียญที่หาง่ายๆครับ ยอดผลิตเยอะๆ ถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ ราคาก็สูงได้เหมือนกันนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ สภาพของเหรียญอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังมียังคง ลวดลายที่สละสลวยสวยงามนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะขนาดลายกระเบื้องครับ ก็ยังจะชัดเจนเลยครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของ เหรียญห้าบาทนี่ครับ รายละเอียดค่อนข้างจะชัดเจน เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะมีพระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้ครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ หกแสนหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ยอดผลิตที่ ถือว่าไม่มากนะครับสำหรับ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ แต่ก็ อาจจะเหลือไม่ถึง ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ เพราะว่ามีการเรียกเก็บคืนเหรียญกระสาบของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปเป็นจำนวนมากแล้วเพื่อนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกระสาบรุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ของประเทศไทยเราต่อไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมิน เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงครับ ไม่จำเป็นต้องมียอดผลิตที่น้อย ไม่จำเป็นต้องมีเหรียญที่ติดลำดับนะครับ ขอเพียงแต่ว่าพี่ๆน้องๆมีเหรียญแบบลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มี เนื้อเกินครับ หรือว่าเหรียญพระเศียรกลับหรือเป็นเหรียญที่มีการผิดพลาดนะครับ ทางการผลิตนะครับอย่างซึ่งณตอนนี้นะครับเหรียญแปลกยังเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับ ราคานี้ก็ค่อนข้างจะสูงครับตามสภาพตามความสวยงามของเหรียญนะครับ และตาม ปีพศนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับแล้วก็รับรับรองครับ ราคาหลายร้อยบาท เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ